จอมกษัตริย์แผ่นดินถิ่นสยาม สง่างามสามารถศาสตร์และศิลป์ สารพันปัญหาป่าดงดิน แหล่งทำกินแหล่งน้ำแหล่งลำธาร จอมกษัตริย์แห่งสยามงามพร้อมพรัก ทรงเป็นนักพัฒนาเกร่งกล้าหาญ นามถึงคราวหวุดหวิดวิกฤตการณ์ ต่างลุผ่านด้วยเพราะพระบารมี ด้วยพระองค์ทรงมีอิทธิเดช คุ้มประเทศคุ้มไทยให้สุขสี พระองค์คิดประดิษฐ์ค้นเทคโนโลยี จนเป็นที่เลื่องลือระบือนาน สายพระเนตรทอดไปไกลลิบลับ พระกรทรงสดับรับข่าวสาร พระหัตถ์ถือแผ่นที่คลี่ดูงาน พระบาทญาตาไปในแนวทาง เสด็จไปไถ่ถามองค์ความรู้ ทำให้ดูสอนให้เห็นเป็นแบบอย่าง ความพอเพียงเลี้ยงกายายึดสายกลาง เพื่อสรรสร้างสิ่งที่ดีไม่มีภัย วันที่ 5 ธันวาคมอุดมมาศ ประชาราษฎร์เปล่งลั่นสนั่นไหว ทรงพระเจริญบารมีอยู่คู่เกลือไกล พระชนให้อยู่ยิ่งยืนนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุชาติอินกรำ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการโรงแรมและการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย พร้อมคณะ